สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปพ่ออยู่บ้านโคกกลางเด้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ตามไปเด้อ
ครับ
ชาแนลนะคะ
โคกกลาง
เอาขนมปัง
นี่นะทุก
ตา
ครับ
ท่าน
นายเจ้าจะเอาอะไร
ค่อยบอกเอาขนมปังมือกันนะ
แล้วก็เอาเป็นถ้วยใส่ไว้ใส่ในตู้ดีกว่าเผื่ออยากกินเนาะ
นี่ทุกท่านรถไอติมเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ชอบแวะอยู่ตรงบ้านแม่แล้วซอยไม่ได้ไปบุญบ่หรือว่า
ซื้อ
ไป
มาได้บุญแล้ว
ไปยังบ่ฮอดยัง
ยังบ่ฮอด
ที่ไปพุ่นล่ะ
บ่โอ้ยล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ย นะ บายไอติมจังหวัดก่อน
ไปใส่ครับ อ่า
โอ้ข่อยสิเฮ็ดราคาคือเจ้าเด้อซาเล้ง
งามตอนนี้เดี๋ยวเฮ็ด
ใครอยู่มันยามฝนตกแดดออกจังบ่ค่อยฮ้อนปานใด
แม่น
เนาะ
ฮัลโหล
นี่ทุกท่าน จะทำหลังคาคล้ายๆแบบนี้แหละ
เยอะ ทำอะไรคะ
ไปปักจองบ่
ครับผม
จอง
เป็นมาขายฮอนนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ผ้าลูกผ้าดกมา
เออ
รัดมานี้
รัดมาพุ่นบ่
อ่าแต่นกเรือ
โอ้รัดมาแต่โนนลงเรือ นึกว่ารัดมาช่วยมานี่
แล้วก็ เอาเป็นถ้วยเด้อสองอันเด้อ
อ๋อ นี่บ่
ครับ
บ่ได้ไปพุ่นบ่
ไปครับ
มองมาช่วยพุ่นบ่บ่มานี่
โบมานี่
อ๋อ
ก็
โอ้คนก็สู้ชีวิตนี่แหละมาตรงนี้ได้ ถนนบ่ค่อยดีปานใดนะ
ไปครับเป็นอะไร เงินอยู่ใส่ไปอยู่หั่น
อืม นี่เดี๋ยวใส่ไปอยู่หั่น
ตาดูพี่ดุษอย่ากินนะ
อืม
เอาเป็นถ้วยสองอัน คือใส่ตัวมันอ่ะ
ขอบคุณครับ
ดุษมากินเหรอ
เลาะให้ทั่วเด้อเผื่อมีคนซื้ออีกให้สุดซอยรถ
ที่เขา เอาข้างในไปแล้ว
เออ บ่ค่อยเห็นนะ บ่เห็นดนเลยหรือว่าเราไม่ค่อยอยู่บ้าน <laughs> จะมาดูอยู่วะ
เพราะ หมอสุแต่โดดเลยมาเพิ่งมานี่แหละ
อืม
มากินแล้ว
แต่ก่อนแต่ก่อนคุณแหละก็ยังปีใหม่ก็ยังบ่ได้เข้ามา
แล้วก็ซื้อใส่ตู้ไว้เผื่ออยากกินก็เอามากิน
มา มางาน งานบุญบ้านหลังนั้น แล้วก็บ่ได้เข้ามาก็คือเข้าไปในบ้านพอดีเลย
อืม
ไปทุกวัน
หนาวก็บ่สนหนาวก็พอได้
ไม่มีวัน หนาวก็ได้
นาก็ต้องไปเมียสั่ง
อืม
หนาวก็ไปร้อนก็ไป
เพราะว่าเมียสั่ง
แม่น
ยามหน้าหนาวอีหลีก็บ่ค่อยไหวคือกัน <laughs> เออ
ยามหน้าหนาวอีหลีก็ถ้ามัน บ่ได้อีหลีก็สิเฮ็ดซาลาเปานมจีนขายครับ
อืม
ป่าเปลี่ยนอาชีพอ่ะ
นะ
แม่นครับ ถ้ามันไปบ่ได้อีหลีนะ
ถ้ามันหนาวเนาะ
อันนี้คือว่ามันบ่โดน
อืม
แต่ว่าผมไปแล้วมันบ่ได้ผมก็ต้องหาทางเปลี่ยน
อืม
แม่เจ้าจะกินบ่ ยายพี่ยายไอติมไหม ฮะ
เนี่ยครับ
เรียกอะไร กูละมุตระ
กินครับกินกิน ที่ได้กล้วยมาจากไหน
กล้วยเราอยู่ข้างล่าง กูแพ้กล้วยคนได้คอยเลยจ้ะ พอดีได้พอดีกินกล้วย
ถ้ามันมีครบทุกอย่างมันก็จะครบเบิด อลีได้
เนี่ยเบื่อเยอะดึงสับเพลง
ฮะ
สับเพลงเบื่อดึง
เอาเรื่องครับ อ่ะจื้ออันไหน
ฮะ
จื้ออันอ่ะ
อ๋อ
อ่ะโอ้
ลืมเหรอ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมจับให้
ข้าวเหนียวบ่
อืม
เป็นข้าวเจ้าใด
น่ะเป็นข้าวเจ้า
ได้ไหนข้าวเหนียวเลย
ฮะ
ข้าวเหนียวเดินมา
แต่ผมมันไม่เหนียวผมมีเจ้าเลย
ฮะ ของเจ้าแม่เรื่องกว่าไม่อิดไงคือ
อันปันเบอรี่ดิ
เออมาปันเนี่ย
เอออันนี้ครับ มีแต่ตรงนี้แหละ
เฮ็ดไปปื้นนะ
ข้าวเหนียวนะหายากได้ข้าวเหนียว
มา
มีส่วนมากเขาผสม
ครับแม่
นั่นเด้คอยซื้อนะเขาก็ผสม
น่าสงสารจีจี้มาจีจี้มาจะแบ่งให้มา จีจี้ลงมาเร็ว
ก็มันเป็นข้าวเบอรี่เป็นข้าว
ลง
อืมมันผสมส่วนมากนะ
เจ้า
มาจีจี้ จีจี้มา
ข้าวเหนียวแท้นะบ่ค่อยมี
ครับ
ลงมา น่าสงสารนะพวกมึงอยากกินไอติมนะ จะแบ่งให้กินคนละนิดคนละหน่อยอ่ะจีจี้เอ้า
ล่าสุดแบ่งให้หมา
ลงมา
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ลงกินไหม